นี่มันก็นานแล้วที่ข้าไม่ได้ลงมือสังหารใครสักคน ข้าจะเป็นคนสังหารเขาเอง ข้าจะช่วยท่านทำลายพวกมันเอง ใครก็ตามที่กล้าลบหลู่พระราชวังเฉียนคุนของพวกเรา พวกมันจะต้องตาย ใช่แล้ว ตราบใดที่พวกมันไม่กล้ามาท้าทายเรา พวกมันก็จะอยู่แบบปลอดภัย ใช่แล้ว พวกเราจะต้องฆ่าพวกมัน คนจากศาลาเหวินหยวนให้หมด เฮ้อ หลี่ซ่งเทียนเจ้ากล้าท้าทายข้าเอง วันนี้ข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นผีเฝ้าที่นี่ซะ ตอนนี้คนของกลุ่มของเจ้านั้นแข็งแกร่งมาก เจ้าคิดว่าเจ้าจะโค่นซื่อถูเสียได้หรือเปล่า ไม่ใช่แค่ซื่อถูเสียหรอก ข้าจะโค่นล้มพระราชวังทั้งสิบทั้งหมดเอง ใช่แล้วพี่เซียนเทียน ข้าจะสนับสนุนท่านเอง นี่มันยากมาก แม้ว่าซือหมาเย่วจะตายไปแล้ว แต่ความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ไม่ได้ดีนัก หากพูดถึงเรื่องความแข็งแกร่ง ราชวงศ์ของพวกข้าก็คงเป็นรองของซือหมาเย่วเท่านั้น และพระราชวังอื่นๆก็ไม่ได้อ่อนแอไปซะหมด พี่ชายทำไมท่านถึงพูดอะไรแบบนี้กัน พวกเราร่วมมือกับพี่หลี่ซ่งเทียนและทำสิ่งที่สุดยอดกันเถอะ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆหรอกนะ เจ้าคิดง่ายเกินไป แล้วพวกเขาเองก็มาจากศาลาการต่อสู้ทั้งสองของสำนักตงเทียน พวกเขาใกล้ชิดกับพระราชวังซื่อถูมาก ข้าว่าเจ้าควรจะระวังตัวเอาไว้ แน่นอนเจ้าไม่ต้องห่วง วันนี้พระอาทิตย์เป็นยังไงบ้าง พระอาทิตย์สดใสท้องฟ้าไม่มีเมฆ ลมทั้งสองพัดไปทิศเดียวกันเมื่อพบกันกับท้องฟ้าและฟ้าร้องสายรุ้งก็จะแขวนอยู่บนท้องฟ้าทันที งั้นรอสายลมพัดผ่านก้อนเมฆ ลาละ นี่มันพวกเขากำลังพูดเรื่องอะไรกันอยู่ ข้าเองก็ไม่เข้าใจแต่ดูเหมือนมันจะเป็นโค้ดอะไรบางอย่าง ดูท่าการแข่งขันครั้งนี้จะทำให้เราเห็นความสามารถของหลี่ซ่งเทียนเพิ่มขึ้น นี่มันน่าสนใจ ศัตรูเยอะเกินไปแยกกำลังซะ ฮ่าฮ่าไอ้พวกสารเลวจากศาลาเหวินหยวน ข้าคือมู่หลงเฟยหญิง จากพระราชวังมู่หลง พวกเจ้าอย่าคิดจะหนีเลย ไม่มีใครหนีรอดไปได้หรอก มู่หลงเฟยหยิน รัชทายาทแห่งพระราชวังมู่หลง รีบไป จับพวกมันซะ เวนเอ้ย ให้ตายเถอะ ข้าทำลายมันไม่ได้เลย พวกเจ้าไม่ต้องพยายามอย่างเปล่าประโยชน์หรอก นี่คือตะข่ายกักวิญญาณของข้าเอง มันคืออาวุธชั้นสูงที่เอาไว้จับโดยเฉพาะ จับพวกมันมาห้อยกันไว้ทั้งหมดแล้วข้าจะค่อยๆฆ่าพวกมันเอง นั่นมันข้างหน้านั่นมีคนกำลังต่อสู้อยู่ ดูเหมือนจะเป็นคนจากพระราชวังมู่หลง พระราชวังมู่หลงตั้งอยู่ที่สุดขอบเมือง อยู่ใกล้กับดินแดนแห่งสงคราม ดังนั้นผู้คนจากพระราชวังมู่หลงแข็งแกร่งมาก และยากที่จะรับมือระวังตัวด้วย ไม่มีปัญหา เจ้ารออยู่ที่นี่ จูกัดฉงหมิงมากับข้าซะ ข้า ข้างั้นเหรอ ทำไมจะต้องเป็นข้ากัน ข้าไม่ได้แข็งแกร่งขนาดน้อย ถ้างั้นข้าไปเอง ไม่ได้เด็ดขาด เจ้าห้ามไป ช่างเถอะ ข้าจะไปกับเจ้าเอง ส่วนน้องสาวของข้าไปไม่ได้ ไหนมาดูซิว่าใครจะตายก่อน หยุดซะ หลี่ซ่งเทียน ปล่อยพวกเขาซะ ก็ได้ถ้าเจ้ามีความสามารถพอที่จะเอาไปจากข้าได้นะ แต่ถ้าเจ้ายอมยอมจำนนแก่ข้าคนนี้ ข้าจะไว้ชีวิตเพื่อนของเจ้า ไม่อย่างนั้นข้าจะสังหารพวกมันซะ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนเดียวที่มีตัวประกันอย่างนั้นหรอ นี่เจ้านี่คือจูกัดชงหมิง ลูกชายคนโตของพระราชวังจูกัด ปล่อยพวกเขาไปซะ ไม่อย่างนั้นข้าจะสังหารชงหมิงซะ หลี่ซ่งเทียนเจ้านี่มันรู้วิธีเล่นซะจริง จูกัดชงหมิง แล้วไง เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้าสักหน่อย ถึงเจ้าจะเอาเขามาขู่ข้าก็ไม่สนหรอก ดูเหมือนแค่คำพูดของข้าไม่กี่คำคงจะหลอกเขาไม่ได้แน่ มู่หลงเฟยหยิน เจ้าพูดอย่างนั้นไม่ได้ พระราชวังทั้งสิบอยู่ด้วยกันและสามัคคีกันจะตาย เจ้าจะต้องช่วยข้า ถ้าข้าถูกสังหารโดยหลี่ซ่งเทียน แล้วพระราชวังของข้าใครจะสืบทอดต่อกัน หยุดพูดเรื่องไร้สาระสักที ข้าจะช่วยเจ้าทำไมกัน ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้เจ้าหนึ่งแสนทอง นี่เจ้ากำลังคิดว่าข้าเป็นขอทานหรือไงกัน ข้าจะช่วยชีวิตเจ้า แต่พระราชวังของเจ้าจะต้องยอมจำนนต่อพระราชวังมู่หลงของข้าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป มู่หลงเฟยหยินเจ้าอย่าให้มากนัก ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ลืมมันไปซะ ในเมื่อเจ้าไม่เห็นด้วยข้าก็จะไม่ช่วยเจ้า หลี่ซ่งเทียนข้าจะสังหารเพื่อนของเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวก่อน มู่หลงเฟยหยินเจ้านี่มัน ก็ได้ตามใดที่เจ้าช่วยข้า ข้าจะยอมตกลง ดี เอาพวกมันทั้งสามลงมา เออ องค์ชายท่านจะปล่อยพวกมันไปแบบนี้จริงๆอย่างนั้นหรอ ไม่ต้องกังวล ถึงพวกเราจะปล่อยไป ยังไงซะพวกมันก็หนีเราไม่พ้นอยู่ดี เอาละข้าปล่อยเพื่อนของเจ้าแล้วได้เวลาที่เจ้าจะต้องปล่อยเขามาให้ข้าได้แล้วหลี่ซ่งเทียน มู่หลงเฟยหยินดูเหมือนเจ้าจะมีความมั่นใจมากเลยสินะ ทำไมกัน เจ้าเพิ่งนึกเสียใจขึ้นมาหรือไงกัน แค่เจ้าคนเดียว ข้าองค์ชายคนนี้ไม่จำเป็นจะต้องลงมือเองเลยด้วยซ้ำ ฮ่าฮ่า ไม่มีอะไรหรอก ข้าแค่ชื่นชมเจ้าที่มีความมั่นใจขนาดนั้นน่ะ คอยดู ข้าจะทำให้เจ้าเสียใจทีหลัง เอาละหยุดพูดไร้สาระได้แล้ว รีบปล่อยตัวเขามาให้ข้าซะ เจ้ารีบไปหาเขาซะ เจ้าจะให้ข้าทำอะไรต่อ สายลับจะต้องทำได้ทุกอย่าง เจ้าไปคอยดักตีเขาซะ ชิ ไอ้พวกสารเลว เจ้าลักพาตัวข้าคนนี้ หลี่ซ่งเถียน เจ้าจะต้องระวังตะข่ายนั่นเอาไว้ให้ดี อาวุธชิ้นนี้รับมือได้ยากมาก พวกเราทั้งสามถูกจับและไม่มีโอกาสที่จะหลุดออกมาได้เลย หลี่ซ่งเถียน ถึงแม้การแลกเปลี่ยนของพวกเราจะสำเร็จแล้ว แต่มันก็ยังไม่จบหรอกนะ โอ้ ดูเหมือนเจ้าจะคิดอย่างนั้นสินะ ไปจัดการพวกมันซะ อย่าให้ศิษย์ของศาลาเหวินหยวนรอดชีวิตออกไปได้ ฮ่าฮ่า มาดูกันสิว่าเจ้าจะหนีไปจากข้าได้ยังไงกัน เข้ามาเลย ไอ้หนูที่อยู่แค่ช่วงขั้นแรกของระดับเฟิงหยุนอย่างเจ้าจะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงกัน ข้าอยู่ในขั้นกลางของระดับเฟิงหยุน ข้าไม่เชื่อหรอกว่าจะไม่สามารถเอาชนะเจ้าได้ ฮะ ในเมื่อเจ้าอ่อนแอมากขนาดนี้ อย่าหาว่าข้าไม่สุภาพก็แล้วกัน หลี่ซ่งเถียนเจ้าสามารถสังหารคนที่มีระดับมากกว่าตนเองได้ด้วยหมัดเดียว เจ้านี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ มู่หลงเฟยหยินข้าว่าเจ้าจะต้องเสียใจทีหลังแน่นอนที่ท้าทายข้านะ ฮ่าฮ่า เจ้าคิดอย่างนั้นเหรอ งั้นมาดูกันสิว่าเจ้าจะสามารถหลบหนีจากตาข่ายวิญญาณของข้าได้หรือเปล่า ตอนนี้ล่ะจัดการเขาซะ ฮ่าฮ่า เจ้าพูดอะไรไม่เข้าใจ เจ้าแพ้แล้วหลี่ซ่งเถียน นี่เจ้าทำบ้าอะไรกัน บ้าเอ๋ย ทำไมเจ้าถึงยังไม่ล้มไปอีก ตายซะ นี่มันอะไรกัน องค์ชายถูกลอบโจมตีแล้ว ดี ดี พวกเจ้าทุกคนจะต้องตายกันทั้งหมด ระวังตัวไว้ด้วยนี่คือสายเลือดวิญญาณเอกลักษณ์ มีเฉพาะคนที่มีสายเลือดของพระราชวังมู่หลง พวกมันคือสัตว์พิเศษที่มีสามหัวและสามารถโจมตีได้หลายรูปแบบ ยากต่อการรับมือ วันนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นถึงพลังของสายเลือดวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของข้า เจ้าหมูดูเหมือนมีคนอยากคิดจะแย่งตำแหน่งของเจ้า ดีจริงๆ วันนี้ข้าจะกินตุ๋นหัวเป็ดให้ดู นั่นแหละจัดการพวกมันซะ มาให้ข้ากินเจ้าซะดีๆ นี่มันอะไรกัน เก็บมันไว้เอากลับไปทำอาหารกินกัน บ้าเอ๋ย จิตวิญญาณแห่งสายเลือดจงสังหารมันซะ ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุด สัตว์สายเลือดวิญญาณของเจ้าไม่รอดแล้ว ฮ่า นี่มันสบายจริงๆ นี่มันอะไร ทำไมเจ้าถึงไม่เป็นอะไรเลย ใช่ นี่แหละใช่เลย นี่มันบ้าอะไรกัน หืม อะไรกัน ทำไมเจ้าถึงไม่ปล่อยมันออกมาอีกกัน ดี ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็ตายซะ ข้าฝากเจ้านี่ด้วย ไม่จริง พวกเจ้าดี หลอมรวมจิตวิญญาณ ดูเหมือนพวกเราจะประมาทมันไม่ได้แล้ว หลี่ซ่งเทียนเจ้าเป็นคนแรกเลยจริงๆที่ทำให้ข้าประหลาดใจและใช้วิชานี้ได้ ฮ่าฮ่า ต่อไปเจ้าก็จะต้องประหลาดใจกว่านี้แน่นอน เฮ้อ เจ้านี่มันหน้าด้านซะจริง ตายซะ